เป็นอันว่าการแถลง นโยบายของคณะรัฐมนตรีต่อรัฐสภาตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้เสร็จสิ้นแล้ว ท่านนายกจะมีอะไรกล่าวต่อที่ประชุมขอเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธาน รัฐสภาที่เคารพอย่างสูง ท่านสมาชิกรัฐสภา ผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านครับกับผม นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ก่อนอื่นผมต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานรัฐสภา เป็นอันมากที่ท่านได้ให้โอกาส ในการที่รัฐบาล ได้ขอทำการแถลงนโยบายต่อที่ประชุมรัฐสภา แล้วท่านประธานรัฐสภาก็ได้เร่ง กรุณาเร่งจัดเวลาให้รัฐบาลได้ทำการแถลงนโยบายได้เพื่อที่ รัฐบาลจะได้ไปบริหารราชการแผ่นดิน นะครับอย่างเต็มรูปแบบ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป และผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านสมาชิกรัฐสภาทุกท่าน ทั้งจากสมาชิก วุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ท่านทั้งหลาย ได้ให้ทั้ง ความรู้ ข้อแนะแนว ความคิด คำวิจารณ์ การเสนอแนะ และอื่นๆอีกมากมายเพื่อให้รัฐบาลได้นำไปปฏิบัติ ในการบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งผมขอให้คำยืนยันครับว่า พวกเราทุกคน ได้รับฟัง และ จะนำไปเป็นข้อคิดเป็นแนวทางในการบริหารราชการแผ่นดินให้มีประสิทธิภาพสูงสุดต่อไป ขอให้คำยืนยันว่าสองวันนี้เป็นสองวันที่มีคุณค่ายิ่ง สำหรับรัฐบาลชุดนี้ และผม ก็ต้องกราบขออภัย ผู้อภิปราย บางท่านที่ผมต้องมีความจำเป็น ต้องลุกขึ้นมาตอบโต้เพื่อนำความ ที่เป็นข้อเท็จจริง มา ชี้แจงแถลงไข ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ ถึงแม้ว่าหลายๆเรื่องก็ยังเป็นการ อภิปรายที่ มีความ แตกต่างจากข้อเท็จจริงมากอยู่พอสมควรนะครับแต่ไม่เป็นไรครับตรงนั้นเดี๋ยวเราก็คงจะมีเวทีที่จะไป ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน นะครับให้กระจ่างชัดต่อไป ผม ขอให้คำยืนยันครับ สิ่งที่ท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้อภิปรายเมื่อสักครู่ก็คือท่านสุทินคลังแสง นะครับเรารักกันมากนะครับท่านเป็นกลาโหมผมเป็นมหาดไทย เราทำงานร่วมกันมา ด้วยความราบรื่น สมานฉันท์สามัคคี และทำคุณประโยชน์มากมายให้กับประเทศในเวลานั้น ผมให้ ความมั่นใจกับท่านเลยครับว่า ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตลอดจน รัฐมนตรีทุกท่านในคณะรัฐบาลของผม เราจะไม่ใช้ อำนาจที่เราได้รับมอบหมายจากพี่น้องประชาชน มากระทำการสิ่งใดที่เป็นการเอื้อประโยชน์ ให้กับตนเองหรือช่วยเหลือให้ตนเอง พ้นจากความ สิ่งที่ได้ทำผิดไปแล้วให้มันเป็นถูก ก็หวังว่าสิ่งที่ได้ทำไปคงไม่มีอะไร เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย แต่ถ้ามีสิ่งใดที่ผิดกฎหมาย ท่านนับไปเลยครับตั้งแต่ผมที่เป็นเบอร์หนึ่ง ของคณะ รัฐบาลชุดนี้นะครับไปจนถึงเบอร์สามสิบหก นะครับ ถ้าผมพบว่าผู้ใดทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย ผมจะไม่ให้ท่านต้องมาเร่งผม ผมจะเป็นคนเร่งรัด แล้วถ้าดำเนินการด้วยตัวเองได้ผมจะดำเนินการด้วยตัวเองไม่ไม่ไม่เว้นแม้กระทั่งตัวผมนะครับ เราคงผ่านการ พูดกันไปพูดกันมา ผม ต้องยอมรับว่าผมเสียใจ ทุกๆท่านที่เราเคยทำงานกันมาแล้วก็ต้องมานั่งโต้เถียงกันไปมานะครับเพราะคำว่าการเมือง ก็ ขอ ยืนยันอีกครั้งว่า เมื่อมีการตอบโต้ทางการเมืองใน ห้องประชุมสภาแห่งนี้ ก็ขอให้พวกเราทุกคนถือว่า ได้ทำหน้าที่ ตามที่พวกเรา ได้รับมอบหมายมา ขออย่าถือเป็นเรื่องที่เป็นความเป็นส่วนตัว ออกไปขอให้มีรอยยิ้ม ขอให้มีความร่วมมือ นะครับผมให้คำมั่นสัญญาว่าผมและคณะรัฐมนตรีทุกคน จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ ในสี่เดือนที่เหลือเนี่ยทะเลาะกันไม่ได้แล้วครับ ทะเลาะกันประชาชนเสียประโยชน์ เราต้องทำในสิ่งที่ดี ทำที่สิ่งในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน สี่เดือนนี้เราจะได้ไปแข่งกัน ด้วยความขาวสะอาด นะครับแข่งกันด้วยรอยยิ้มแต่เราไปแข่งกันทำความดีให้กับพี่น้องประชาชนแล้วให้พี่น้องประชาชนเขาตัดสินใจว่าเขาจะเลือกใครเข้ามาทำงานให้เขานะครับรับรองว่าจะไม่มีคำว่าได้เปรียบใดๆทั้งสิ้น ผมเนี่ยเสียใจเพราะท่านคิดว่าการที่ พรรคของผมอยู่กับท่านตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ท่านเสียเปรียบในการเลือกตั้งไม่จริงหรอกครับท่าน กระทรวงมหาดไทยนะครับพอพ้นออกไปเหมือนกันครับ สองเดือนที่แล้วสภาพผมกับท่านภูมิธรรมตอนนี้ไม่ต่างกันครับ เพราะฉะนั้นตรงนั้นอย่าไปคิดถือสาครับ เราเป็นตัวของเราเองดีกว่า นะครับคุณงามความดีที่เราประกอบมา มันจะเป็น ตัวที่ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ มีอำนาจก็ใช้อำนาจไปตามหน้าที่ไปไหนมีคนนับหน้าถือตามีคนมาต้อนรับนะครับอันนั้นเป็นบทบาท วันที่ผมพ้น ตอนที่ท่านให้ผมพ้นไปวันที่สิบแปดมิถุนายนวันที่สิบเก้ามิถุนายนผมก็หักดิบครับ นะครับจากที่เคยมีคนมาติดตามมากมายก็กลายเป็นไปไหนมาไหนคนเดียว จริงๆแล้วมีความสุขมากกว่าด้วย วันนี้กลับมาเหมือนเดิมอีกแล้ว นะครับซึ่งมันก็จะทำให้เรา แต่ว่าโชคดีเรามีประสบการณ์มาก่อนเพราะฉะนั้นผมรับรองว่าจะไม่มีการ หลงไหลในอำนาจนั้นๆเราคิดว่านั่นคืออำนาจที่เรามีแล้วเราสามารถไปกลั่นแกล้งคนอื่นได้รับรองว่าไม่มีแน่นอนใครทำอะไรผิดไว้กระบวนการยุติธรรมจะต้องจัดการนะครับในทุกๆเรื่อง นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ความมั่นใจเกิดขึ้นกับท่านทุกคน นะครับ ในส่วนของรัฐธรรมนูญผมต้องขอ ยืนยันกับทาง ผู้ที่ลงนาม เอ็ม โอ เอ กับผม ขอประทานโทษ ต้องเอ่ยนามท่านเพื่อเป็นเกียรติกับรัฐบาลนี้ นะครับก็คือท่านหัวหน้าพรรคประชาชน ท่านณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ หรือหัวหน้าเท้งของผมเนี่ยแหละครับ นะครับเราทำงานสร้างสรรค์ครับเราเป็นฝ่ายค้านด้วยกันเราทำงานด้วยกันผมไม่ได้ยึดถือว่าท่านอายุน้อยกว่าผมแล้วผมอายุมากกว่า วันที่ผมมาเป็นฝ่ายค้าน ผมเรียนท่านจิรพรเมื่อเช้าไปแล้วว่าผมก็ไปรายงานตัวกับทางท่าน หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านท่านผู้นำฝ่ายค้านในฐานะที่มาเป็นพรรคฝ่ายค้านร่วมกับท่านแล้วเราก็ทำงานร่วมกันมาโดยตลอดแล้วเราก็เห็นว่า เราจะต้อง คืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งเราก็ทำได้ ตามที่ เรามีเจตนารมณ์ร่วมกัน เพราะฉะนั้น สี่เดือนจากนี้ไปมันไม่ใช่เป็ดง่อยครับ ถ้าเป็นเป็ดง่อย มันจะยุบสภาไม่ได้ นะครับท่านหัวหน้าพรรคประชาชนบอกว่า นโยบายหลัก ของรัฐบาลชุดนี้คือยุบสภาและแก้ไขรัฐธรรมนูญ นั่นคือนโยบายนั่นคือการกระทำการกระทำที่จะต้องทำ นะครับอย่างแน่นอนคือยุบสภาในสี่เดือนและแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งผมก็ยืนยันว่าจะสนับสนุนการ เดินหน้าจัดทำรัฐธรรมนูญและการจัดทำประชามติพร้อม ให้พร้อมในการเลือกตั้งทั่วไป และรัฐบาลขอความร่วมมือให้สมาชิกรัฐสภาทุกท่านนะครับได้เข้าได้ร่วมกันประชุมคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จภายใน ปีนี้ด้วย ถ้าเป็นไปได้ภายในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับโดย คณะกรรมาธิการอาจจะต้องมีการประชุมบ่อยมาก หรืออาจจะไม่มีวันหยุดเลยก็ขอให้พวกเราทุกคนได้มาร่วมกันเพราะเรื่องรัฐการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องที่ ใหญ่มากเพราะฉะนั้นและก็ใช้เวลามากถ้าพวกเราทุกคนร่วมมือกันมาร่วมประชุมกันทุกวัน นะครับก็จะทำให้เจตนารมณ์ของทุกท่านที่มีความต้องการที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยได้ สมปรารถนานะครับ สำหรับการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ รัฐบาลรัฐบาลจะดำเนินการให้สอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ และ จะเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุด และทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ ว่าจะสามารถทำได้ด้วยประสิทธิภาพที่ มีมากเพียงใดนะครับ สำหรับ การเสนอ กฎหมายต่างๆประกอบรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย อันนี้ทุกท่าน ในสภาแห่งนี้ ในรัฐสภาแห่งนี้ทราบดีว่ามันไม่สามารถ ผ่านสภานี้ได้ไปในสี่เดือนหรอกครับ แต่เราเริ่มต้นไว้ได้ครับเพื่อให้รัฐบาลภายหลังจากการเลือกตั้ง นะครับมาสานต่อได้เลยโดยไม่ต้องเริ่มจากศูนย์เพราะพวกเราจะเริ่มนะครับวางรากฐานไว้ให้เป็นอย่างดีอันนี้เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดวรรคสองของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะครับ เรื่องโยกย้ายข้าราชการ เพื่อไปช่วยการเลือกตั้ง ขอให้ท่านได้มั่นใจแล้วครับ ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ดีมากกว่าผม เพราะ ผมก็อยู่มหาดไทยมา อันนี้ก็ แฮตทริกแล้ว บนป้ายกระทรวงมหาดไทยมีชื่อผมสามครั้งแล้วครับ แล้วก่อนหน้านี้ก็มีชื่อคุณพ่อผมด้วย นะครับ ผมมั่นใจเป็นอย่างดีว่าจะเลือกตั้ง ได้มากได้น้อย อยู่ที่ผู้สมัครอยู่ที่นโยบาย อยู่ที่พรรคการเมืองครับ ใครทำนโยบายดีใครส่งผู้สมัครดี ก็มีโอกาสที่จะได้ เข้ามา ผมต้องกราบเรียนว่าผมไม่เคยคิดเลยว่าข้าราชการคนไหน จะสามข้าราชการประจำนะครับคนไหนจะสามารถช่วยให้พรรคการเมืองชนะการเลือกตั้งได้ ท่านลองดูนะครับ ไปถามท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคนก่อนหน้าผมณวินาทีนี้ก็คงจะซาบซึ้งเป็นอย่างดีนะครับ แล้วเรื่องการเอามีดตัดมือตัวเอง สำหรับคนชื่ออนุทินไม่เคยมีครับ คนที่ทำตัดเอามีดตัดมือตัวเองตัดแขนตัวเอง ก็คือคนที่ ให้ผมออกจากรัฐบาลที่แล้วไม่งั้นมันก็ไม่มีวันนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราเห็น สิ่งที่มันไม่ดีเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วมันก็ไม่เป็นสิ่งที่ เอ่อเป็นประโยชน์ด้วยแต่ขอให้มันจบกันอโหสิกันแล้วจบกันไปจากนี้ไปเรามาแข่งขันกันทำคุณงามความดีขายนโยบายให้กับพี่น้องประชาชน อีกสี่เดือนยุบสภาอีกไม่เกินสองเดือนได้เลือกตั้งกันแล้วเราก็ไปเลือกตั้งกันด้วยความบริสุทธิ์ ด้วยความโปร่งใส นะครับ รับรองว่าไม่ใช่เป็ดง่อยครับ นี่หนูครับไม่ใช่เป็ดนะครับเพราะฉะนั้นหนูไม่ง่อยเป็ดอาจจะง่อยก็ขอให้ท่านได้ มีความมั่นใจว่ารัฐบาลนี้จะทำหน้าที่ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป พูดถึงเรื่องนี้ก็เลยต้องกราบ ขออนุญาตท่านประธานว่าเดี๋ยวเลิกประชุมตรงนี้ก็ขออนุญาตใช้สถานที่รัฐสภาแห่งนี้ประชุมคณะรัฐมนตรีทันทีเพื่อ ทำในเรื่องที่เราจำเป็นต้องทำ นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศและพี่น้องประชาชนขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีและสมาชิกรัฐสภาทุกท่านครับ